สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ภาพเก่าเล่าเรื่องในวันนี้ ขอนำเสนอสถานที่ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เคยเสด็จเยือน ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นเรามาฟังกันเลยครับ ไทรงามปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ไทรงามมีชื่อพื้นเมืองว่าไทรย้อย อยู่ในพื้นที่บริเวณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ไทรเหล่านี้สันนิษฐานกันว่าเกิดจากต้นแม่ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบ ปี ที่มาของคำว่าไทรงามเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เมื่อสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ ห้า เสด็จประพาสเมืองพิมาย และได้ทรงเสด็จพักผ่อนที่ไทรงาม ด้วยความประทับพระราชฤทัย ได้พระราชทานนามสถานที่แห่งนี้ว่าไทรงาม นับตั้งแต่นั้นไทรงามเป็นนามที่ไพเราะ ได้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในฐานะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จเยือนอำเภอพิมาย และได้เสด็จมายังอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย และไทรงาม ที่ไทรงามแห่งนี้เองที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงประทับนั่งชิงช้าที่ใช้เชือกผูกโยงกับต้นไทร ตามแบบที่พบเห็นกันโดยทั่วไปสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับประสบนิกรที่เฝ้ารอรับเสด็จกันเป็นจำนวนมาก